อ่ะบ้านเฮาให้โชค สวัสดี พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ก็สิมาตามแนวทาง ลาวพัฒนาของเซียนมืดกันเนาะพี่น้องเพิ่นส่งมาให้ก็ลงปืบรวด เนาะพี่น้อง มาเช้าก็ลงเช้ามาสวยก็ลงสวยเนาะพี่น้อง ของเซียนมืด เบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้มันออกกัน แปดสามบนล่างก็คือหกหกเนาะพี่น้องเด้อเมื่อคืนนี้ ของเซียนมืดเข้าแตะเลขวิ่งจับคู่บ่เข้าแล้วพี่น้องเลขมันเบิ่นเนาะ จับคู่ของเพิ่นบัดมีตาอั่น แปดสองเป็นตัวเน้นซ้ำเลขบัดออกแปดสามเนาะพี่น้องแต้มเดียวเสียดาย แต่ว่าถ้าเขาวิ่งถ้าเขาหลุดแปดนี่ก็คือได้อยู่ได้อพี่น้องเด้อ ได้อยู่ เมื่อเพิ่นจับคู่เลขสามตัวเก้าเก้าสองเลขบัดออกเลขล่างบัดออกหกหกเนาะ ตีลังกา เลขเก้าไหม เอาพี่น้องเรามาตามมาเบิ่งกัน ลาวพัฒนาเซียนมืด ส่งให้มาย่ำใดลงย่ำนั่นเนาะพี่น้อง ลงตะเสาเลย วันพุธ สิบสาม สิงหาหกแปด ลาวเซียนมืด มันได้ ได้ตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ได้โอ้ยได้แปด เก้า สอง สาม สี่ มันได้ตกได้ตัวเก่าพี่น้อง แต่ว่าเลขประกบหันบ่แม่นตัวเก่าเด้ วิ่งบนล่าง เลขวิ่งของเพิ่นมันได้ตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อได้แปดกับเก้าตัวเก่าเพราะว่า มื้อวันศุกร์มันก็ออกศูนย์สามเนาะ บาดนี้มันก็ออกแปดสามมันก็สามท้ายนะพี่น้อง มันก็เลยได้ตัวเก่า เพราะว่ามันสามท้ายของเพิ่นนะ เพิ่นก็ยังมาเน้นแปดอยู่ ยังมาเน้นแปดตัวเก่าตัวเดิมอีกอยู่มันสิมาแปดตัวเก่า เนาะเพิ่นเน้นให้แปดก็คือแปดละพี่น้อง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่มักอยู่บ่พี่น้องหลักเก้าเก้าสิมาบ่ ส่วนหลักเก้าก็ได้ แปดสอง แปดสาม เพิ่นก็จับมาให้ตามสูตรของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแปดสามถ้าบ่มักเราก็ตัดได้ แปดสี่ก็จะมีเลขสามตัวให้นำได้พี่น้อง แปดสามเฮาบ่มักเฮาตัดเลยพี่น้องนี่ถ้าเฮาบ่มัก นี่ เพิ่นบ่ตัดเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ตัดเด้ มันก็บ่แน่มันอาจสิมาตัวเก่าก็ได้หรือว่าสิมาสามแปดก็ได้ ก็เป็นไปได้หมด เพิ่นหมุนตัวเลยตัวเลยจักมันสิตกมาตัวใดเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งเลขสามตัวกัน ศูนย์แปดสี่ หนึ่ง เก้าสาม เลขสามตัว มาเบิ่งตัวเน้นเพิ่นบาดเพิ่นเน้นแปดสี่ เลขมันมาแปดสามแล้ว เก้าสามเพิ่นเน้น เน้นติดเก้าติดแปด วันพุธที่สิบสาม สิงหาสองห้าหกแปดลาวเซียนมืด เลขวินมีแปดเก้าสองสามสี่ เพิ่นให้วิ่งแปดกับเก้าได้ตัวเก้า เพิ่นเน้นแปดตัวเก้าอีก เก้าสองเก้าสามเก้าสี่แปดสองแปดสามแปดสี่ เพิ่นเน้นที่เก้าสามแปดสี่ เลขสามตัวนี่แม่น ศูนย์แปดสี่ หนึ่งเก้าสาม พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพานเนาะพี่น้อง ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ไม่ชอบก็ผ่าน เอาขอบคุณเซียนมือหลายๆครับผมเอาขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้บ้านเฮาให้โชคสวัสดีครับผม